Yeah, S T S เจ็ดสิบสาม yeah. อยากขอบใจทุกเรื่องเล่าวที่ผ่านมา โอ้น้องแก้วตาบอกเคยที่ไม่ไปใส่ถึงแม้ว่าอายมันจะมีเพียงโลไทยแต่ว่าเจ้านั้นก็ยังบอกเคยคิดที่จากไป
สวัสดีครับ อุ้ย วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mix Channel X ทู วันนี้เสียงแหบ เพราะว่าเปิดเรียนแล้ว ผมต้องทำการโบกรถ ผมตะโกนเยอะจ้าเสียงผมเลยแหบ เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรกินมะนาวแล้ว เออ วันนี้เราจะมา reaction เพลง ขอบใจ STS 73 เสียง เราไปฟังกันเลยว่า เพลง ลงเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ชื่อเพลงว่าขอบใจ ตอนนี้ยอดวิว สี่แสนเจ็ดหมื่น คนอาฟ้าปะวะ จริงจริงจริงเราไปดูกันเลยว่า เพลงขอบใจ จะเป็นยังไงนะครับ ไป
Yeah, S T S เจ็ดสิบสาม yeah. อยากขอ ที่ผ่านมา โอ้น้องแก้วตาบอกเคยที่ไม่ไปใส่ถึงแม้ว่าอายมันจะมีเพียงโลไทยแต่ว่าเจ้านั้นก็ยังบอกเคยคิดที่จากไป ในใจของอ้ายมันก็มีเพียงน้องนาง และขอสัญญาจะฮักเจ้าจนฟ้าสาง ถึงแม้ตัวอ้ายมันจะบ่มีกระตัง และจะฮักเจ้าด้วยใจและจะอยู่ไปด้วยกันเอิงเอยเรื่องราวของสองเฮาอยู่ด้วยกันตลอดมา มันก็มีทั้งความสุขและบ่มีดอกน้ำตา สิเมื่อยดอกเท่าใดแต่ก็อดทนกันมา เจ้าฮักง่ายด้วยใจฮักเจ้าด้วยการดาบ่มีหญิงอื่นใดที่เข้ามาและผันเปลี่ยนแม้นมันสิเป็นจังใดมีแต่เจ้าเด้อคนเดียวน้องนางคือยอดดวงใจบ่มีดอกวันที่แปลงเปลี่ยนทุกครั้งที่นอนหลับตาคิดเห็นแต่หน้าเจ้าคนเดียวตื่นนอนในทุกๆเช้ามีกันและกันเลยมาถึงแม้อากาศมันหนาวก็เพียงไม่เจ้าไม่นองคานอดีตที่มันวนวายให้มันจมหายเข้าลำธารอย่าอยู่ด้วยกันจนวันตายจนวันต้องเฮาแก่สลายเอิงเอิงเอยในใจก็มีแต่เจ้าบ่มีวันเปลี่ยนไปเลยบ่ได้มาหลอกหรือเพียงแต่เว้า ยังฮักตัวเจ้าคือตามเคย อยากขอบใจทุกเรื่องเล่าวที่ผ่านมา โอ้น้องแก้วตาบอกเคยที่ไม่ไปใส่ถึงแม้ว่าอายมันจะมีเพียงโลไทยแต่ว่าเจ้านั้นก็ยังบอกเคยคิดที่จากไป ในใจของอ้ายมันก็มีเพียงน้องนาง และขอสัญญาจะฮักเจ้าจนฟ้าสางถึงแม้ตัวอ้ายมันจะบ่มีกระตังและจะฮักเจ้าด้วยใจและจะอยู่ไปด้วยกันเนิ่นอยากขอบใจทุกเรื่องเล่าวที่ผ่านมา โอ้น้องแก้วตาบอกเคยที่ไม่ไปใส่ถึงแม้ว่าอ้ายมันจะมีเพียงโลไทยแต่ว่าเจ้านั้นก็ยังบอกเคยคิดที่จากไป ในใจของอ้ายมันก็มีเพียงน้องนาง และขอสัญญาจะฮักเจ้าจนฟ้าสางถึงแม้ตัวอ้ายมันจะบ่มีกระตังและจะฮักเจ้าด้วยใจและจะอยู่ไปด้วยกันเนิ่นใจและก็กายมอบถวายให้น้องนางบ่มีอันตรายจงเชื่อใจบ่ผิดหวังดวงเดือนและแสงดาวส่องสะเกาและนำทางหากจริงว่าจากใจโอ้คนไข้แมวบางสงกรานต์ที่ผ่านแล้วน้องคนดีงามสง่าเวลาจะผ่านเลยยังหลงฮักเจ้าตลอดฮักจริงที่มีให้กันนั้นมันบ่เกี่ยวกับเวลาบางครั้งอาจเสียใจอย่าไปใส่มาก่อนเรื่องราวที่บ่ดีขอให้เจ้าบ่ไปใส่ซ้ำๆบ่เข้ากันขอให้เว้ากันด้วยใจ อันมีบางครั้งคาน้องกันดาบ่เสียใจ อย่ามัวเสียเวลาโปรดเมตตาให้อภัยเจ้านั้นเป็นคนดีมีราศีมีเสน่ห์นี่ธรรมดาบ่มีมันนี่เป No need no star you can want to say เจ้าฮักอ้ายเรื่อยมาน้องแก้วตา love you baby อยากขอบใจทุกเรื่องเล่าวที่ผ่านมา โอ้น้องแก้วตาบอกเคยที่ไม่ไปใส่ถึงแม้ว่าอ้ายมันจะมีเพียงโลไทยแต่ว่าเจ้านั้นก็ยังบอกเคยคิดที่จากไป ในใจของอ้ายมันก็มีเพียงน้องนาง และขอสัญญาจะฮักเจ้าจนฟ้าสางถึงแม้ตัวอ้ายมันจะบ่มีกระตังและจะฮักเจ้าด้วยใจและจะอยู่ไปด้วยกันเนิ่นอยากขอบใจทุกเรื่องเล่าวที่ผ่านมา โอ้น้องแก้วตาบอกเคยที่ไม่ไปใส่ถึงแม้ตัวอ้ายมันจะมีเพียงโลไทยแต่ว่าเจ้านั้นก็ยังบอกเคยคิดที่จากไป ในใจของอ้ายมันก็มีเพียงน้องนาง และขอสัญญาจะฮักเจ้าจนฟ้าสางถึงแม้ตัวอ้ายมันจะบ่มีกระตังและจะฮักเจ้าด้วยใจและจะอยู่ไปด้วยกัน
คือเพลงเขาดีมาก ชอบท่อนฮุก เพลงเพราะเพราะฉะนั้นการที่เขาแต่งเพลงแบบนี้ เขาแต่งได้ดี เพลงขอบใจ STS เจ็ดสามก็จบลงไปแล้ว เลยผมต้องไปอัดคลิปต่อ มีคลิปที่ต้องถ่ายเยอะมาก แล้วเราก็จะดองดองดองไว้ แล้วเราก็จะไม่ตัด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  เราก็จะดองไว้นะครับ เราก็จะดองไว้นะครับไม่เป็นอะไรก็ตามเราก็จะดองไว้ ไม่เป็นยังไงไม่จะเป็นนะครับอะไรจะได้ จะเป็น ไม่โคตรเจ๋งเลยสวัสดีครับเดี๋ยวเมมเต็ม